สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับผมนะครับ Ben PTN นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะทำการประกอบชุดใบพัดหม้อน้ำนะครับผมแล้วก็ตัวพวกเซนเซอร์ นะครับติดกับตัวหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำที่ผมใช้ก็คือเป็นหม้อน้ำสร้างจากคลิปก่อนที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับผม ตัวพัดลมนะครับไอ้นี้นะครับมันไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆสำหรับคนที่ เอาไปใช้แนวแบบใช้งานแบบว่าไม่หนักมากนะครับแต่ถ้าคนที่ว่าใช้งานหนักๆนะครับผมอย่างเช่นแบบวิ่งไกลๆทุกวันตลอดอะไรเงี้ยครับ มันเป็นตัวพัดลมที่เป่าให้หม้อน้ำเย็นนี่คือถามว่า ใช้งานได้ดีนะครับสำหรับคนที่ใช้งานหนักๆเพราะว่าพัดลมนะครับ เวลามันจะหมุนนะครับมันจะหมุนก็ต่อเมื่อเกจความร้อนนะครับผม ขึ้นมาตรงกลางนะครับผมของหน้าปัดตรงมันจะเป็นระหว่างตัวตรงตรงกลางเลยนะครับ เมื่อไหร่ที่มันถึงตรงกลางนะครับผมตัวหน้าปัดนะครับ ตัววาล์วน้ำไอตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับมันจะตรวจสอบได้นะครับว่าอุณหภูมิของน้ำหล่อเย็นเรานะครับน้ำหม้อน้ำเนี่ย มีอุณหภูมิอยู่เท่าไหร่ พอมันถึงอุณหภูมิของมันแล้วนะครับ มันก็จะส่งสัญญาณไปให้พวกอ่านี่ครับ พัดลมนะครับผม ทำงานนะครับโดยอัตโนมัติเลยครับเพื่อนๆก็คือเพื่อนๆไม่ต้องไปต่อตรงมันนะครับเพื่อนๆก็คือปล่อยให้มันทำงานหน้าที่ของมันเลยนะครับ เราไม่ต้องไปต่อตรงมันให้มันหมุนตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ต้องนะครับอันนี้ มันเปลืองแบตด้วยนะครับเพื่อนๆถามว่าเราใช้แบบปกติผมเห็นเพื่อนๆหลายคนนะครับสงสัยหลายคนมากว่าเออทำไมพัดลมไม่ยอมหมุนสักที เพื่อนๆไม่เคยวิ่งจนถึงเข็มเข็มหน้าปัดอยู่ตรงกลาง ถ้าเมื่อไหร่มันอยู่ตรงกลางแล้วเลยมานิดนึงนะครับพัดลมจะทำงานเองอัตโนมัติเลยครับ อ่าแล้วก็ถ้าง่ายๆนะครับเดี๋ยว ผมไม่แน่ใจว่าคลิปไหนนะครับเดี๋ยวผมจะ สอนวิธีการตรวจสอบพัดลมว่าหมุนไม่หมุนนะครับว่าตรวจสอบยังไงนะครับ อ่ามันมีการตรวจสอบอยู่นะครับว่าพัดลมเราเนี่ยเสียไหมนะครับถ้าไม่เสีย ถ้าเราไปใส่กับรถแล้วมันยังไม่หมุน อันนี้เราก็ไม่ต้องไปตกใจนะครับเหมือนที่ผมบอกเดี๋ยวระบบเซ็นเซอร์ตัวนี้ มันทำงานแล้วมันก็สั่งไปให้พัดลมหมุนเองนะครับเพื่อนๆนี่แหละสำคัญนะครับ หรือบางคนก็เปลี่ยนตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับมันจะมีเบอร์อยู่นะครับ มันจะมีเบอร์อยู่บอกอยู่ว่าเบอร์นี้น้ำอุณหภูมิเท่าไหร่มันถึงจะทำงานเบอร์นี้ต่ำลงมันก็จะทำงานไอ้นี่มันมีขายทั่วไปนะครับตามพวก Shopee อะไรอย่างเงี้ย ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ประกอบชุดนี้เลย ตัวเซนเซอร์นะครับผม ตัวเซนเซอร์ เหมือนที่ผมบอกนะครับหาซื้อ Shopee ก็ได้แต่ว่าอันนี้ผมก็เอามาจากตัวของเดิมๆนะครับถ้าถ้าเบิกศูนย์นี่ราคาค่อนข้างแพงมากเพื่อนๆแล้วก็ใส่ไปได้เลย อันนี้ก็เหมาะสำหรับ หม้อน้ำ ทรงเดิมนะครับ แล้วก็ใช้เบอร์ยี่สิบสองครับขันเข้าไป พอตึงมือนะครับไม่ต้องแน่นมาก นี่ครับ พอได้ประมาณนี้แล้วก็เราก็เอาพัดลมนะครับอ่านี่นะครับ รูมันก็จะพอดีเลยนะครับแล้วก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับผม ก็คือใช้น็อต ตัวเบอร์สิบนะครับอ่าของเดิมๆของมันที่มันติดรถมาเหมือนกันนะครับผมใส่เข้าไป ตัวนี้หม้อน้ำตัวนี้อาจจะไม่ตรงสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเนี่ยรูมันยังเยื้องเยื้องอยู่สักนิดนึงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมลองหาวิธี ใส่อีกแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมตัดภาพไป อ่านี่นะครับเพื่อนๆ เมื่อเราทำการติดตั้งก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับก็คือยึดน็อตซ้ายขวา อ่าแล้วก็น็อตตัวนี้นะครับเพื่อนๆเอาตัวกราวนะครับผมของพัดลมนะครับอ่ามา ขันร่วมด้วยนะครับกับตัวนี้เลยอ่าส่วนปลั๊กเซนเซอร์นะครับ ที่อ่าเสียบนะครับก็มาเสียบเข้ากับตัวเซนเซอร์ของ อ่าวัดอุณหภูมิได้เลยนะครับ นี่ ส่วนแจ็คนี้เราก็เดี๋ยวไป ต่อกับชุดสายไฟที่เราเดินไว้ที่โครงรถนะครับผม แล้วก็ ลูกยางของเดิมเหมือนกันนะครับอันนี้ผมก็เอาของเดิมมาก็จะมีบูทเหล็กหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเราค่อยใส่ก็ได้นะครับ ลูกยางนี้นะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเอาเราเอาไว้ยึด หม้อน้ำกับโครงนะครับผม ใส่อย่าลืมหายาง มาใส่ด้วยนะครับเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวผมขอใส่นี่แป๊บหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็ ถ้าเราใส่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปอ่าประกอบเข้ากับตัวรถได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตัดภาพไปตอนประกอบได้เลยครับ อ่ามาชมต่อเลยนะครับเพื่อนๆ ก็คือหลังจากที่เราประกอบชุดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเราก็พามา ประกอบเข้ากับโครงได้เลยนะครับก็คือมันจะต้องใช้น็อตอ่าเบอร์สิบนะครับ หนึ่งตัวนะครับ ก็คือน็อตเบอร์สิบตัวนี้นะครับ ยึดบริเวณตรงหู ของหม้อน้ำข้างบนนะครับผม ก็คือเราก็ต้องใส่ไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับนี่ มันเป็นยางนะครับผมแล้วก็บูทเหล็กนะครับผม เราก็ทำการใส่ได้เลยนะครับ นี่นะครับเมื่อเราขันเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นเบอร์สิบหนึ่งตัวนะครับเราก็เอาพวก สายที่เราเตรียมไว้นะครับสายหม้อน้ำนะครับผม ประกอบเข้ากับตัว หม้อน้ำได้เลยนะครับผม นี่ครับเราก็ทำการใส่ ได้เลยเตรียมท่อรัดอะไรให้เรียบร้อยนะครับอ่าแล้วก็เราก็ใส่ ไปได้เลย ไอสายรัดตัวนี้นะครับก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่าจะใช้สายรัดแต่งหรือว่าอะไรแบบไหนก็ได้นะครับ แต่นี่ผมก็ใช้สายรัดอของเดิมๆอยู่นะครับผม อ่าแล้วก็คลายมันออกก่อนนะครับ เนี่ยเราก็กดเข้าไปให้แน่นเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเมื่อเราใส่ลงเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าเราก็เอากิ๊บรัดนะครับผม เหมือนเดิมเลยครับ คลายมันออกมานะครับแล้วเราก็ทำการ รัดมันให้แน่นนะครับผม ไอสายรัดนี้เพื่อนๆไปหาซื้อตามร้านทั่วไปก็ได้นะครับแต่บางคน จะหาซื้อตามพวกศูนย์ก็ได้นะครับแต่ตัวนึงก็หลายบาทอยู่นะครับมันเป็นสแตนเลสนะครับผม หรือจะเป็นของแต่งที่เป็นสายรัดทั่วไปไอ้นั่นคือได้หมดเลยนะครับ โอเคครับนี่ครับเสร็จแล้วนะครับหนึ่งข้าง หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปขันอีกข้างหนึ่งนะครับผม